เคยเป็นไหมครับเวลาที่จะให้อาหารน้องเนี่ยน้องก็จะยุกยิกยุกยิกมาแย่งมาปีนเราโอ้ยอยู่เฉยไม่เป็นเลยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวโค้ชจะสอนว่าทำยังไงให้เขานั่งคอยนิ่งๆนะฮะเขาเป็นน้องคอกี้นะครับเป็นลูกคอกี้ที่เพิ่งโตมาหน่อยนึงนะครับคือตอนนี้โค้ชเชาเปิดฟาร์มคอกี้แล้วนะเปิดฟาร์มคอกี้แล้วนะเดี๋ยวโค้ชเชาจะสอนน้องว่านั่งยังไงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนครั้งแรกเลยนะในการนั่งคอยของเขานะครับอ้าวอันดับแรกนะให้เขาเลียๆไปอย่างนี้นะครับเลียๆให้อยู่ในท่านั่งจะได้กินนี่เราทำซ้ำต่อตอนแรกน้องจะอยู่ในท่ายืนก่อนถ้าปีนนู่นนี่นั่นเรายังไม่ให้เราจะล่อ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 หลอกล่อไปเรื่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่านั่งได้กิน เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก เย้เป็นไงน่ารักไหมเฮ้ยเขาเหมือนจะขอมือได้ด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะนั่ง นั่ง นั่งเนี่ยเราพูดนั่งไปเลยตอนนี้ปึ๊บ ก็ตอนนี้โค้ชเชาเปิดฟาร์มคอกกี้แล้วนะ ก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะ เป็นเพศเมียนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูน้องคนอ่ะนั่งคอยเก่งมากครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็ให้ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็น้องหมาก็จะติดนั่งเองนะครับ พอน้องหมาติดนั่งปุ๊บน้องหมาก็จะเริ่มรู้คำสั่งนั่งนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ตอนนี้ยังฝึกลูกหมาอยู่ ยังมีลูกหมาอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถถามปัญหามาได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ไปด้วยนะครับ อุ้ยน่ารักอ่ะ เอ๋
อุ้ยจุกกล้อง
อุ้ย ถูกกล้องด้วย